แบรนด์นาฬิกาหรือสมาร์ทวอทช์สำหรับคนรักการออกกำลังกายอย่าง Garmin ก็มีเครื่องชั่งน้ำหนักที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน โดยรุ่นนี้นอกจะมีฟังก์ชันในการวัดร่างกายพื้นฐานอย่างน้ำหนักตัว ไขมัน กล้ามเนื้อมวลกระดูกและน้ำแล้วเรายังสามารถตั้งค่าเพื่อกำหนดเป้าหมายในการลดน้ำหนัก และแสดงผลเป็นกราฟเชิงสถิติเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น นอกจากนี้แน่นอนว่าสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์และแอปพลิเคชันได้ เหมาะกับสาวก Garmin และผู้ต้องการความต่อเนื่องในการใช้อุปกรณ์ต่างๆร่วมกันค่ะ Shaper เป็นอีกยี่ห้อเครื่องชั่งน้ำหนักหนึ่งที่ใครหลายคนคุ้นเคย เพราะมีความเที่ยงตรงและแม่นยำสูง อีกทั้งยังใช้วัสดุดีราคาสมเหตุสมผล เครื่องชั่งน้ำหนักรุ่นนี้มีความพิเศษอยู่ที่การบอกปริมาณของแคลอรี่ในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคล ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่พบเห็นได้ยากในรุ่นอื่นๆ ช่วยให้เราสามารถควบคุมอาหารและออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ บันทึกและเปรียบเทียบข้อมูลได้ผ่านแอปพลิเคชัน ทั้งยังจดจำผู้ใช้งานได้อัตโนมัติ เหมาะกับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักและเน้นเรื่องโภชนาการและแคลอรี่ค่ะ เครื่องชั่งน้ำหนักวัดไขมันรุ่นนี้อาจเรียกได้ว่าเป็นรุ่นอัจฉริยะ เพราะมีฟังก์ชันการใช้งานซึ่งสามารถแสดงข้อมูลได้มากถึง 8 รายการรวมไปถึงค่าโปรตีนชีพจร การเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายที่ไม่พบเห็นในยี่ห้ออื่นๆ หน้าจอและตัวเลขชัดเจนมองเห็นง่ายสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธและ Wi-Fi อีกทั้งยังเก็บข้อมูลวิเคราะห์และแสดงผลจากมือถือเพื่อให้เราสามารถเรียกดูและปรับการใช้ชีวิต การรับประทานอาหารและการออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากพูดถึงเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วจะขาดแบรนด์ออมรอนไปไม่ได้ โดยเครื่องชั่งน้ำหนักรุ่นนี้ช่วยแสดงค่าได้หลากหลายรายการได้ราวกับกำลังตรวจสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีมวลกายโดยรวม BMI ไขมันในร่างกาย กล้ามเนื้อโครงร่างระดับไขมันในช่องท้องรวมไปถึงอายุของร่างกายเมื่อเปรียบเทียบกับระบบเผาผลาญ อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธและใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันของแบรนด์ได้ โดยเราสามารถบันทึกข้อมูลและเรียกดูได้ตลอดเวลา แต่มีข้อสังเกตในเรื่องของไฟหน้าจอที่อาจมองได้ยากในที่ที่มีแสงน้อยค่ะ ใครหลายคนอาจตกใจเมื่อเห็นราคาของเครื่องชั่งน้ำหนักรุ่นนี้ แต่เมื่อดูจากคุณสมบัติและฟังก์ชันแล้วเรียกได้ว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะนอกจากจะมีรายการวัดที่เยอะแล้ว ยังให้ความละเอียดในระดับหลักหน่วย มีความแม่นยำสูงด้วยเทคโนโลยีเฉพาะของแบรนด์ สามารถเปรียบเทียบและวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพได้ทุกวันผ่านแอปพลิเคชัน บรรทุกผู้ใช้งานได้สูงสุด 5 คน และจดจำข้อมูลของผู้ใช้ได้ตัวเลขที่แสดงผลในแอปพลิเคชันมองเห็นและเข้าใจได้ง่าย เหมาะกับนักกีฬาหรือครอบครัวขนาดเล็กค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด